สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้ครับเขาเป็นเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทางช่องใต้ทางด่วนสเตเดียม V สอง ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามได้ทั้งสองช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook ครับ YouTube กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะส่วนทางแฟนเพจ Facebook ก็สามารถไปกดไลค์เพจได้ที่ใต้ทางด่วนสเตเดียมนะครับผม ก็สำหรับสองตัวเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยมีฟรายบวกนะครับชนะไฮเดนไฮม์ หนึ่งศูนย์ คู่นี้เฮเบานะครับส่วนเชลซีนะครับบุกไปแพ้ไบรตันนะสองต่อหนึ่งคู่นี้ผิดไปนะครับผม ส่วนเมื่อวานในตัวเน้นตัว V นี่อาจจะหลุดไปหน่อยนะครับอ่าก็ วันนี้มีแก้ตัวไว้นะครับสามารถเพิ่มเพื่อนสอบถามที่ แอท แอล เอ สี่ห้า นะครับเมื่อวานมีแค่ Reading นะที่ได้แฮปปี้นะครับในส่วนของตัวเน้นนะครับ วันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะตัวเน้นตัว V นะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ปักหมุดเข้าไปสอบถามได้นะครับผม ส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคู่แรก ไปที่ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษครับในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง Blackburn Rovers จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Wolverhampton Wanderers ครับ โดย Blackburn เนี่ยเป็นทีมอันดับที่หกของ The Championship อังกฤษนะครับก็มีอยู่ สี่สิบห้า แต้มจาก สามสิบเอ็ด เกมนะครับก็นัดล่าสุดนะครับที่ลงสนามของ Blackburn เนี่ยนะครับเล่นในฟุตบอลลีกเนี่ยแหละแล้วก็บุกไปแพ้ Queen's Park หนึ่งต่อสอง ช่วงหลังๆเอาจริงฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับ Blackburn ครับแพ้ถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดที่ลงสนามไปในเกมลีกนะครับวันนี้ทางด้านของทีมเยือนวูฟนะครับทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเก็บไป สิบเก้า แต้มจาก ยี่สิบสี่ เกมนะครับ สิบสอง เกมเยือนก็ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป เจ็ด ครับยิงได้ สิบแปด เสีย ยี่สิบแปด นะครับนัดล่าสุดของวูฟครับก็เป็นการเล่นในบ้านแล้วก็ชนะ แอสตันวิลล่าไป สองประตูต่อศูนย์ครับเป็นการเก็บชัยได้ในรอบ สี่ เกมหลังสุดเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยใบบอลลีกนะแพ้รัวๆเลยครับสามเกมติดนะครับผม วันนี้ครับในเรื่องของสภาพทีมกันหน่อยครับผมทางด้านของ Blackburn Rovers ครับก็จะไม่มีหลายตัวที่มีอาการบาดเจ็บในเกมนี้ครับต่ำๆเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ โดย เยาวชนนะครับอย่างดีออนแซนเดอร์สันเนี่ยนะครับก็ไม่พร้อมลงสนามด้วยนะครับนะ ดูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยตัวหลักนะครับก็จะใช้ทางด้านของวูดโรนะครับมีเฮช มีโคเซียดูเบอรี่แล้วก็แคนเวลนะครับในส่วนของตัวลุกด้านบนส่วนในฝั่งของวูฟนะครับจะไม่มี เยซอนมอสกิล่านะครับ รวมไปถึงอีก สองสาม ตัวครับที่เจ็บอยู่ในช่วงนี้นะครับโดยกุนซือนะครับอย่างเปเดล่านะครับก็ สองนักเตะใหม่ที่ย้ายมานะครับยังไม่พร้อมใช้งานด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวลุกนะครับก็จะมีทางด้านของกวางฮีชาน นะครับ รวมไปถึง ตัวหมุนเวียนนะครับพวกแซมจอห์นสโตนทอมมี่ดอยนะครับริคาโดโกเมสอะไรพวกนี้น่าจะได้เล่นนะครับรวมถึงคาร์ลอสฟรอปนะครับก็จะมี rotation ด้วยนะสำหรับวูฟนะครับซึ่ง ยังเป็นวูฟนะที่บุกไปเหนือกว่าที่เกือบหนึ่งชั้นนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าแบล็กเบิร์นฟอร์มตกลงไปนะครับวูฟเองก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่วูฟแม้ว่าจะ rotation แต่ผมว่ายังดูดีกว่าเจ้าถิ่นนะ ยังมองไปที่วูฟครับว่าน่าจะบุกชนะได้มากกว่าอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่วูฟแฮมตันนะครับ คู่ที่สองครับไปที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนในเวลาตีสามครับเซบีย่าจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของบาร์เซโลนาครับก็บา ขอไปครับเซบีย่าเนี่ยอยู่ที่สิบสามของตารางคะแนนครับตอนนี้มีอยู่ยี่สิบแปดแต้มจากยี่สิบสองเกมซึ่งเล่นในบ้านนะครับไปสิบเอ็ดแมตช์ด้วยกันนะครับพวกเขาชนะได้ห้าเสมอสามแล้วก็แพ้สามนะครับยิงได้สิบแล้วก็เสียสิบประตูนะ ซึ่งเซบีย่าครับเกมล่าสุดเล่นในบอลลีกครับนะบุกไปเสมอเคตาเฟ่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้สี่นัดหลังสุดของเซบีย่านี่ก็ไม่แพ้เหมือนกันครับแบ่งเป็นชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอไปสามครั้งส่วนทีมเยือนครับอย่างบาร์เซโลนาอยู่ที่สามครับตอนนี้มีอยู่สี่สิบห้าแต้มจากยี่สิบสองเกมสิบสองเกมเยือนเนี่ยชนะเจ็ดเสมอสามแล้วก็แพ้สองครับยิงได้สามสิบสองเสียสิบห้านะครับผม เกมล่าสุดนะครับก็เล่นในอ่าโกปาเดเลนะครับก็บุกไปชนะบาเลนเซียถึง ห้าศูนย์ เลยนะครับก็จริงๆช่วงหลังถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับรวมๆเนี่ยสิบเกมหลังชนะถึงแปดเกมแล้วก็เสมอสองไม่แพ้ใครครับวันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมครับทางด้านของเซบีย่าจะไม่มีทางด้านของโคเซ่อังเคล กาโมนาที่ติดโทษแบนนะครับผม แล้วก็ตัวเจ็บจะมีพวกโจน คอดานนะครับแล้วก็ตองกีเนียซูอะไรพวกนี้นะครับโดยตัวหลักก็จะมีทางด้านของโรเมโร มีวากาสนะครับลูเกบากิโออะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวรุกส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยตัวเจ็บก็เดิมๆครับพวกมาร์คอังเดรแตสเตเกนมาร์คเบร์นาลอันเดรคริสเตนเซนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ากาบี้คาดการว่าจะกลับมาลงสนามได้นะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงช่วยทีมในเกมที่เจอกับบาเลนเซียนะครับ ส่วนพวกตัวรุกอื่นๆพวกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลาฟินยานะครับรามินยาเมาอะไรพวกนี้ก็พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ ก็จริงๆบาร์เซโลนาดูค่อนข้างสมบูรณ์กว่านะครับบุกมาเหนือกว่าที่ชั้นกับอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ยทางเซบีย่าเองก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีพอสมควรนะครับเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ก็แพ้บ่อยอยู่นะแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดนะครับแต่ผมว่าเกมในวันนี้บาบาร์เซโลนาจะเจอกับงานที่ไม่ง่ายสักเท่าไหร่ครับโอกาสชนะขาดผมว่า ค่อนข้างน้อยนะครับเต็มที่น่าจะเบียดมากกว่านะครับคู่นี้ขอเชียร์เจ้าถิ่นกับเซบีย่านะครับผมอ่ะนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันยังไงก็ลองพิจารณากันอีกครั้งแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ